ลองเฮ็ดไก่กล่องครับพี่น้อง นี่ครับ บ่งามดอก กำลังหัดเฮ็ดครับ อันนี้เป็นลูกดอกครับนี่ ทันได้เฮ็ดหยังดอก เฮ็ดอันนี้ซื่อๆ ครับนี่ ตัวนี้เป็นไก่ กำลังหัดเฮ็ดครับ ลองแหย่เข้าเบิ่งเด้อครับ มันสิปึ๊บ เนี่ยครับ สิอยู่ สิอยู่ โทษเด้อครับ เอาตีนเคลียร์ เนี่ย เข้าไปครับผม นี่นะครับ ลองไหม นี่นะ นี่ เราก็สิแหย่เข้า ปึ๊บ เนี่ย ล็อกแล้ว ดึงก็บ่ไปครับ โทษเด้อครับ ถ่ายผู้เดียว ปึ๊บ ก็สิประมาณนี้ครับ เนี่ย ประมาณ อันปึ๊บ ปึ๊บ ออกแล้ว เห็นบ่ บ่มีหลุดครับ กำลังหัดเฮ็ดครับพี่น้อง โทษเด้อครับ โทษเด้อ ปึ๊บ เนี่ยครับผม ช่างอั๋นลองเฮ็ดครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ พามาเบิ่งไก่กล่องครับ เฮ็ดเองครับ ประหยัด บ่มีงบ นี่ลูกดอกเลยครับ ส่ำนี้ก็ใส่ได้แล้วครับผมเนี่ย กดเข้าไป อยู่แล้ว อยู่แล้ว ลั่น ลั่นก็ออกครับเนี่ย เฮ็ดเองครับ มันงบประมาณบ่ฮอด 100 ครับ เพราะว่าซื้อแค่หินเจีย ใบตัดกับไอ้ดอกสว่านครับผมเนี่ย เห็นเด้อครับ ยัดไป ปึ๊บ ล็อก บ่มีลั่นครับ บอกเลยบ่มีลั่น เนี่ย ไข ปึ๊บ ออกครับผม ฟังเสียง ฟังเสียงครับ โอ้ย ปึ๊บ เนี่ย บ่มีลั่นครับ ไกออก นั่นปึ๊บ เนี่ย ไกออก นั่นปึ๊บ ไกออกครับ สำหรับงบหน่อยครับพี่น้อง ตัวนี้ผมก็สิเจาะรูเอาไว้ใส่น็อตครับผมเนี่ย เนี่ย สำหรับผู้บ่มีงบ คันมีงบก็ซื้อเอาครับ ซื้อเขาบ่ต้องเฮ็ด มันยาก อันนี้ผมลองเฮ็ดซื่อๆ ครับ แบบแรกของผม เนี่ยครับ อยู่ บ่มีลั่นครับผม บ่มีลั่น เนี่ย เนี่ยครับ อยู่แล้ว ไกก็ออกนะครับ ครับผม ครับผม มื้อนี้ผมเปลี่ยนกล่องครับ จากเหล็กเป็นสเตนเลส เปลี่ยนจากกล่องเหล็กเป็นสเตนเลสครับ มันแข็ง มันทนกว่ากันครับ เนี่ยครับ สิมาประกอบใส่แล้ว ผมเจาะรูมันบ่ตรงปานใดครับพี่น้อง เจาะเอียงครับ เซ็งเลยครับ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ หารูก่อนพี่น้อง เดี๋ยวนะ เล็งก่อน เปลี่ยนจากเหล็กเป็นสเตนเลส เนี่ยครับ เดี๋ยวมันต้องยัดเอาสลักเข้าทางนี้ มันถึงได้ เจาะรูบ่ตรงปานใดครับพี่น้อง เนี่ยครับ ได้แล้ว ดีครับผม ดี ทนพร้อม เนี่ยครับ เสียงดังดีกว่ากันพร้อม บ่ลั่น บ่ลั่น ดึงบ่ไปครับ ไกก็ออก เนี่ยครับ เห็นบ่ มันสิถีบออกเลยครับ เนี่ย ถีบลูกดอกออกเลย ไกดีครับ เนี่ย ทำเองครับผม ครับพี่น้อง ไกครับผม เจาะใส่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าหม่องจับบ่ทันได้เฮ็ดครับ บ่มีไม้ เดี๋ยวสิมาใส่ลูกดอกให้เบิ่งเลยครับ ฟึก เนี่ย ใส่แล้ว บ่มีหลุดครับ เนี่ย ไกก็จั่งออก ลูกดอกบ่ทันได้มีไม้เฮ็ดครับ เนี่ยครับ อยู่แล้ว เนี่ย นี่ก็ออก จะมาถ่ายใกล้ๆ ดู เนี่ยครับ ยัดลูกดอก ป๊อก ดังป๊อกแล้ว อยู่แล้ว บ่ไปครับ บัดยามยิง เนี่ย ยิง มันก็สิถีบออกเลยครับ อันนี้เป็นลูกดอกครับ นี่เป็นลูกเหล็ก ผมเฮ็ดไว้สองลูก แต่ว่าไม้ไผ่บ่ทันได้มีครับ เนี่ย เดี๋ยวต้องหาก่อน ต้องหาไม้ไผ่เฮ็ดก่อนครับ สิเหลาลูกดอก เนี่ยครับ ยิง ตีออกเลย เห็นบ่ มันดีดออกเลยครับ บ่มีลั่นครับผม เนี่ยครับ ลั่น เนี่ย ดีดลูกดอกออกเลยครับ ครับผม เดี๋ยวผมเฮ็ดเรียบร้อยกว่านี้ เฮ็ดลูกดอกแล้วก่อน ยังมารีวิวให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเด้อครับ ทำเองครับผม นี่ครับพี่น้อง วันนี้มีหม่องจับแล้ว นี่แหละครับ ลักษณะก็สิเป็นประมาณนี้ครับผม บ้านๆ ครับ เฮ็ดพอได้ยิงครับ เนี่ย ปึ๊บ ใส่ลูกดอก แน่น เนี่ย ยัดเข้าไป เนี่ย ยิง เนี่ย ไหลออกเลยครับ ลูกดอก ลูกดอกผมบ่ทันได้เฮ็ดใหม่ครับ มันบ่มีเงี่ยงจับยัดเข้า เนี่ยครับผม ก็สิประมาณนี้ครับ ส่ำนี้ก็พอยิงแล้วครับผม เนี่ย โอเคครับ ครับผม สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นลูกดอก เฮ็ดมื้อนี้ครับผม อันนี้ก็เป็นผาประกอบแล้วครับ นี่ ผาประกอบแล้ว ลูกดอกอยู่ในร่างอีกครับเนี่ย ประกอบมื้อนี้ครับผม เนี่ย ลั่นแล้ว ยิงแล้ว นี่ครับ ลูกดอกสองลูก ก็สิประมาณนี้ครับ อันนี้ ส่วนที่ผมเอาเฮ็ดลูกดอก ตัวนี้เป็น เดี๋ยว ตัวนี้เป็นก้านเต็นท์นะครับ แล้วก็อะไรวะ อันนี้ที่ผมเอาเฮ็ด เขาเอิ้น นี่ครับ ตัวนี้มันเป็นขี้เลื่อยครับ ขี้เลื่อยไม้ ผมเอามาเปะๆ แล้วก็ใส่กาว กาวฮ้อน แล้วก็บาก นี่ บาก บ่งามหรอกครับ เฮ็ดพอแต่ใช้ นี่ครับ กล้องบ่โฟกัสครับ กล้องแพงแหน่จักหน่อย ราคาแพงแหน่ เนี่ยครับ สองลูกดอก เรียบร้อยครับผมเนี่ย เดี๋ยว ถือหน่อย แต่ว่าไกผมสิแข็งแหน่จักหน่อยครับ ดันจั่งซี้บ่เข้าเด้อ ดันซื่อๆนี่บ่เข้า เพราะว่ามันแข็งของผมต้องดัน เนี่ย เข้าแล้ว เข้าแล้วก็ปึ๊บ เนี่ย แล้วเวลายัดลูกดอกก็ต้องจับอยู่ปลายครับ จับปลาย สุดปลาย ดันเข้า เนี่ย เพราะมันไกมันแข็งแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง เนี่ยครับ เนี่ย สิประมาณนี้แหละครับ เนี่ยครับผม ครับผม เดี๋ยวใส่ยางอีหยังแล้ว ผมสิไปยิงรีวิวให้เบิ่งนะครับ โอ้ย ติดๆขัดๆแม่ เว้ามื้อนี้ ครับผม คันหนูก็ถืกครับผม เดี๋ยว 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 เดี๋ยวต้องกะก่อนครับ กะก่อน เอาไหม ใส่ลูกดอก เดี๋ยวผมต้องกะก่อนครับ มันบ่ทันชินกับผาใหม่ ขึ้นผา ปลายผาเนี่ยต้องลงพื้นตลอดเด้อครับ เพราะว่าเฮาพลาดบ่ได้ ส่ำนั้นก็ถืกเด้อครับ นั่น คันเป็นหนูก็บ่พลาดอีหลี ใส่ลูกดอกใหม่ครับ ลูกดอกก็เฮ็ดเอง เฮ็ดเองเบิดซุอย่าง งามครับ การเต้น โอเค รีวิวยาวๆไปครับ นี่เด้อ การขึ้นผา ปึ๊บ ลงล่างตลอดเลย มาเบิ่ง ประมาณ 3 เมตรกว่าๆนะครับนี่ เนี่ย คันหนูบ่พลาดดอกครับเนี่ย อีหลี คันหนูบ่พลาด โอเค มา ถ่ายไปนี่ เดี๋ยวมายิงเบิ่งครับ
ไม่ต้องพูด
เนี่ยครับ เดินมาดู ประมาณ 3 เมตร เนี่ยครับ ประมาณ 3 เมตร บ่พลาดครับ แล้วก็ดึงออกยากพร้อมเด้ทีนี้ เดี๋ยวพี่น้องผมเอาดอกไม้ดีกว่า เดี๋ยวเอาดอกไม้ดีกว่าครับ ไก่ก็เฮ็ดเองเฮ็ดเองเบิดซุอย่างครับ ลูกดอกเฮ็ดเอง บ่งามครับ บ่เน้นงามเอาอย่าง เนี่ยครับประมาณ3 เมตรครับระยะ เนี่ยบ่เหลือครับ มาเบิ่งครับผม เนี่ยสองดอกกระถือทั้งสองดอกครับ โอเคครับผม